นั่งดีๆบ้างนั่งดีๆหลายปีแล้ว ก้มพุ่นก้มพี่อยู่ เล็กน้อยมันกับ มีวันสำคัญมีกิจกรรม มื้ออื่น สาธารณสุขเพิ่นสิมาประเมิน ประเมินโรงเรียนประเมินวัด มาเบิ่งความสะอาดมื้อนี้ เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดความสะอาดซอย จัด โต๊ะจัดโรงอาหารมึงดูหักพังลงนู่น มื้อนี้เขาเจ้าสิมาเฮ็ด เขาก็ คาบสุดท้ายคาบบ่ายจั่งสิได้ซอยเพิ่น เรียนไปตามปกติซะก่อน การเรียนนี่อย่าสูเสียอย่าสูขาด ให้ตระหนักไว้หลายๆ เรื่องใดก็สร้างเอาไว้ที่หลัง หน้าที่เฮาคือหน้าที่หน้าที่เฮาคือเรียน ลงใส่การเรียนก่อน ให้ความสำคัญของการเรียนของงานวิชาการงานการศึกษาเข้าก่อนงานความรู้ก่อน มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนี่แหละ หมอนี่เป็นอย่างว่ารูปปากรูปข้างเนี่ย นั่งได้ดีซะก่อน เรื่องอื่นก็คือเรื่องเรียนมันบ่เป็นงาน งานเฮาก็คือเรียน เน้นหนักไปหลายๆเพิ่มพูนความรู้ หาความรู้เข้าใส่ตัวหลายๆ บ่ซั้นมันอยู่ในสังคมยากมัน หางานก็ยาก คนตกงานก็หลาย ยิ่งพวกบ่มี เอ่อความรู้บ่มีการศึกษาแฮ่งหาโอกาสยากที่สิเข้าถึงงาน ที่มันคนต้องการหลายๆแต่มันมีงานน้อยๆงานที่มีค่าตอบแทนสูงๆเขาก็รับบ่หลายคน รับคนที่ พร้อมหลายที่สุด พื้นฐานมันก็มาจากการศึกษานี่ละถ้าบ่มีการศึกษาขุดมันทวนๆอยู่พุ่นละเดียวเนี่ย เสียหญ้ามันทวนๆอยู่ในไร่พุ่นละ หาแล้วคนก็เลาะ สูบมาน้ำบ้านนี่ละหาเมาแก่นั่นแก่นี่ โพสเฟซบุ๊กล่อผู้สาวตาฟางนำโรงเรียนศรีแสงธรรมนี่ มากลงไป ทหารมา พวกมักในเครื่องแบบ คนในเครื่องแบบทหารมา ตัวล่อกันอยู่นี่ละ โง่ให้เขาตัวกันหลายคน เขาล่อเขาตัวไป ทั้งๆที่อนาคตเจ้าของมันดีกว่าหลายเท่า ดีจากการศึกษานี่ล่ะการเรียนการศึกษาการ พัฒนาตนเองขึ้นไป อยากให้เน้นหนักลงไป เรื่องการเรียนเนี่ย มันเป็นหยังกะยาจะสุภกัน ถิ่มจะพักกันละ เมื่อบ้านก็ ทบทวนเข้าไปเปิดเบิ่งครูสอน การบ้านท่านบ่ท่านก็ดีแล้วแต่ละมื้อ ผู้ใดมีเวลาก็เบิ่งมาก่อน วิชาใดสิได้เรียน เบิ่งมาวิชาหนึ่งก็ได้ คันมีเวลาอีกก็สองวิชา มันก็สิเรียนง่ายขึ้นมาฮอดห้อง ครูมหนึ่งเบิ่งมหนึ่งเนี่ยมันคือยุกยุกยิกยิกอยู่ครูใดประจำชั้นมหนึ่ง จัดออกมาแต่ละคนเด้อ พากันนั่งซื่อๆก็ยาก ก็ย้อนสิเฮ็ดแนวอื่นสิบ่ยากกว่านี้บ่ นั่งในห่มเปิดพัดลมใส่พร้อม ยังพากันยากอยู่ ทางอื่นมันยากขึ้นไปกว่านี้อนาคตมันยากไปกว่านี้ใหญ่ขึ้นไปแรงงานขึ้นหลายขึ้นไปหน้า ยากขึ้นไปกว่านี้ ความรับผิดชอบหลายขึ้นไปเรื่อยตอนนี้ก็รับผิดชอบแต่เจ้าของซื่อๆก็ยังยาก จักหน่อยก็สิรับผิดชอบผู้อื่น รับผิดชอบ ครูเจ้าของผู้มีลูกมีผัวก็รับผิดชอบผัวรับผิดชอบเมียรับผิดชอบลูก รับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่ขึ้นไปอีกเติมขึ้นไปอีกหลายขึ้นไปอีก คันบ่มีความรับผิดชอบเจ้าเจ้าของก็ ความรับผิดชอบต่อผู้อื่นก็อย่าสู่หวังว่ามันสิพอ คันเจ้าของเฮ็ดนำบ่ดีเจ้าของบ่ดีก็ จะคิดว่าสิได้ไปเฮ็ดนำผู้อื่นดี จั่งซี้แหล้ว เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งเบิ่งเริ่มจากเจ้าของนี่แหละ โอกาส สิไปสิมาก็ยากบัดนี้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นไป แต่ว่าอยากให้เน้นหนักทางการเรียนการศึกษาเพื่อสิมันมีโอกาสจักแนว โอกาสขึ้นมาอีกแหน่ โอกาสดีขึ้นมาแหน่ คันบ่อยากเข้ามหาลัยก็จะ สิพากันอยากเรียนต่อม.ปลาย เล็งใส่คันได้เรียนก็ต้องเล็งใส่เป้าหมายเจ้าของให้มันถึง อ่านใส่ไว้คณะใดมันเป็นตาหางานง่าย เจ้าของถนัดเจ้าของมัก มันควรสิคิดได้แล้ว มันบ่แม่นสิไปโพสต์หาให้ผู้นั้นหาให้หาคณะเจ้าของมักโอ้ย ผู้ใดผู้ใด คณะกายศาสตร์ที่มันสิแซ่บ คณะใดเนี่ย เลือกเอาเจ้าของถนัดวิชาใดวิชาเด็กวิชาภาษาวิชาอาชีพก็เลือกหาวิชาถนัดเจ้าของให้ได้ขอให้อยู่ในเขตขอบเขตของการศึกษาถือว่าใช้ได้เบิดขอบเขตของการเรียนบ่ได้มีอาชีพใดด้อยกว่ากันบ่ได้มีอาชีพใดมีเกียรติกว่ากันคันคนเป็นหมอเบิดโรงเรียนเดี๋ยวไผสิเป็นผู้ซ่อมรถไฟไผสิขับรถมันก็ต้องแบ่งกันคันว่าเป็นแพทย์เป็นหมอก็เป็นนำกันเบิดประเทศเบิดคณะเบิดโรงเรียนมันผู้ใดสิเฮ็ดแนวอื่นได้แต่ละอาชีพก็มีความรับผิดชอบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแตกต่างกันตามอาชีพไผมันแล้วก็ตามการกระทำของตัวบุคคลนำอันนี้ได้มาจากการศึกษาเบิดไผอยากเป็นหยังก็ได้จังหวัดแต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละเรื่องแต่ละเล่าให้มันอยู่ในการศึกษานี่อย่ามันได้ออกไปทางอื่นบอกแวกไปได้กันพากันเฝ้ากลับเข้าบ้านให้มันทันเพราะฉะนั้นมันสิสายกลายเป็นผู้ประมาทไปฮอดมือฮอดเวลามาและได้ให้เอาละโอ้ยเสียดายเด้แต่เรียนอยู่พุ่นกูคือบ่เป็นจังซี่เนาะว่าไปเด้บัดสิมีคนได้เว้าหลายคนอยู่อยู่นำเฮาเนี่ยแต่เข้าเรียนอยู่กูคือบ่ตั้งใจเนาะฮอดน้ำทุกข์น้ำยากมามันสิพากันโอ้เอาจากเรียนก็ไปเรียนแต่คณะง่ายๆหาสอบเข้าง่ายๆวิชาจบง่ายๆจบออกมาหางานก็บ่ได้เลาะอยู่บัดนี้อันนี้ก็เกิดจากพื้นฐานพี่ละแต่การเรียนมัธยมนี่ละมันบ่ตั้งใจบ่สนใจอยากสิเรียนพอไปเข้ามหาลัยมันก็เลือกบ่ได้หลายนี่ก็เป็นการวางรากฐานไว้ทั้งการเรียนการศึกษาจากของเมืองไว้หลายๆเอาแค่นี้ก่อนมื้อเนี่ย